สุพรรณบุรี เมืองที่กล่าวได้ว่า เป็นเมืองที่มีความเป็นมาคู่กับประวัติศาสตร์ชาติไทยเรามาแต่ช้านานแล้ว และที่เมืองนี้เอง ก็เป็นสถานที่ที่มีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังมากมาย แต่ละยุคสมัยไม่เคยขาด หนึ่งในบรรดาพระเกจิอาจารย์เรืองนามในยุคนี้ ถ้าจะกล่าวไปแล้วก็คงจะต้องเอ่ยถึงหลวงพ่อพยุงสุนทโร หรือพระครูสุวรรณสุนทร พระเกจิอาจารย์ผู้เรืองนามของวัดบัลลังก์อำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งท่านเป็นที่ยอมรับกันในหมู่ศิษยานุศิษย์ที่กระจายอยู่ทั่วประเทศ รวมไปถึงผู้ที่นิยมทางด้านเมตตามหานิยม ต่างก็ยอมรับในตัวท่าน ชื่อเสียงของท่านนั้นขจรขจายออกไป จนมีสาธุชนมากมาย ต่างก็เดินทางมาเคารพสักการะท่านไม่เว้นว่างแต่ละวัน แม้ว่าในปัจจุบันนี้ท่านจะมีอายุที่มากแล้ว แต่หลวงพ่อพยุงท่านก็ไม่เคยปฏิเสธญาติโยมที่ได้เดินทางมาพึ่งใบบุญท่าน ไม่ว่าจะเป็นชนชั้นวรรณะใด ต่างก็ได้รับพรจากท่านอย่างเสมอภาคกัน โดยที่แต่ละท่านที่เดินทางไปนมัสการหลวงพ่อพยุงนั้น ต่างมีความเชื่อกันว่า จะนำมาซึ่งความสงบสุขร่มเย็น สร้างความเป็นสิริมงคลให้แก่ตนเองและครอบครัว ความโด่งดังของท่านนั้นรวดเร็วดังไฟลามทุ่ง แต่จะมีสักกี่ท่านที่ล่วงรู้ถึงประวัติความเป็นมาของท่าน หากเราย้อนอดีตเพื่อศึกษาจากความเป็นมาของหลวงพ่อพยุง แต่เดิมนั้นหลวงพ่อพยุงท่านเป็นชาวจังหวัดสุพรรณบุรีมาแต่กำเนิด ท่านเกิดที่ตำบลหนองหญ้าไซอำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี เมื่อวันที่ 7 สิงหาคม พุทธศักราช 2474 ตรงกับปีมะแม่ โดยโยมบิดาของท่านชื่อนายเจิมเกตประทุม โยมมารดาท่านชื่อนางปั่นเกตประทุม ซึ่งปัจจุบันนี้ท่านทั้งสองได้ถึงแก่กรรมไปแล้ว หลวงพ่อพยุงสุนทโรท่านเป็นบุตรชายคนที่ 5 ในจำนวนพี่น้องทั้งหมด 8 คน ในสมัยนั้น ท่านเติบโตขึ้นมาด้วยการใช้ชีวิตเยี่ยงเด็กสามัญธรรมดาคนหนึ่ง พอโตขึ้นเล็กน้อยก็ช่วยเหลือพ่อแม่ในการทำมาหากิน ซึ่งนั่นก็หมายถึงการทำนานั่นเอง ต่อมาท่านก็ได้ศึกษาจนกระทั่งจบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ที่โรงเรียนวัดบัลลังก์ จนกระทั่งอายุของท่านนั้นเข้าเกณฑ์ที่จะบวชได้แล้ว ท่านจึงได้รับการอุปสมบทบวชเรียนตามประเพณีของชายไทยเมื่ออายุครบ 20 ปีก็มักจะบวชเรียนเพื่อที่จะได้สึกออกมาเป็นฆราวาสอีกครั้งหนึ่งและก็จะได้ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินและมีเหย้ามีเรือนกันไป แต่หลวงพ่อพยุง ท่านมิได้ดำเนินรอยทางชีวิตเช่นนั้นเพราะเมื่อท่านได้เข้าสู่ร่มกาสาวพัสแล้วท่านก็มีความซึมซาบในความเป็นสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า รู้สึกว่าความสงบสุขนั้นได้เข้ามาสู่ห้วงชีวิตของท่านอย่างไม่เคยมีมาก่อน หลวงพ่อพยุงท่านจึงตั้งมั่นที่จะศึกษาพระธรรมให้ได้รู้แจ้งเห็นจริง แต่ ชะตาชีวิตของท่านไม่เป็นใจ เมื่อท่านได้เป็นพระภิกษุสงฆ์ได้ไม่นานท่านก็อาพาธ เนื่องจากสุขภาพของท่านนั้นไม่สมบูรณ์ อาจสืบเนื่องมาจากการทำงานหนักมาตั้งแต่เด็กๆก็ได้
ในช่วงที่หลวงพ่อ อยู่ที่วัดน้ำพุนะครับหลวงพ่อได้อยู่กับหลวงพ่อเต่าใช่ไหมครับ
หลวงพ่อเต่า
ครับ หลวงพ่อได้ศึกษาอะไรบ้างครับ
ได้วิชาต่างๆวิชา
จากนั้นหลวงพ่อได้มาจำอยู่ที่วัดบัลลังก์
ได้มาจำที่วัดบัลลังก์ตลอด
หลวงพ่อได้ ก่อสร้างหรือปฏิสังขรณ์อะไรบ้างครับ
ช่วงแรกก็ไม่ได้ก่อสร้างอะไรชอบอยู่เงียบๆพอได้ธรรมะจากวัดปากน้ำมาก็ได้มาปฏิบัติธรรมอยู่เรื่อยๆ
ครับ
จนพ.ศ. 14ถึงได้มาก่อสร้างศาลา มาสร้างศาลาสร้างกุฏิสร้างหอประชุมสร้างหอฉัน
ในช่วงนั้นที่หลวงพ่อ ได้ปฏิบัติธรรมหลวงพ่อเคยธุดงค์ไปไหนไหมครับ
ไม่เคยธุดงค์
ไม่เคยธุดงค์หลวงพ่อมี สหายธรรมบ้างไหมครับ
เรื่องราวต่างๆของหลวงพ่อพยุงแห่งวัดบัลลังก์อำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรีกำลังดำเนินไปถึงช่วงที่หลวงพ่อท่านได้เข้าสู่ร่มกาสาวพัสใหม่ๆด้วยจิตใจที่ต้องการศึกษาพระธรรม แต่เนื่องจากหลวงพ่อท่านมีสุขภาพที่ไม่แข็งแรงเป็นเหตุให้หลวงพ่อท่านไม่ได้ศึกษาพระธรรมในช่วงนั้น ซึ่งในปัจจุบันนี้อาการก็ยังคงแสดงขึ้นเป็นบางครั้งบางคราว ในสมัยที่ท่านได้อุปสมบทนั้น อยู่ในช่วงปีพ.ศ. 2494 แต่ท่านก็มิได้ละเลยด้านการศึกษาแม้ว่าสุขภาพของท่านจะไม่เป็นใจ ท่านก็ยังคงหาเวลามาศึกษาพระธรรมคำสอนได้ด้วยสติปัญญาที่ท่านมีความสามารถในการจดจำที่ดีทำให้ท่านสามารถศึกษาได้อย่างรวดเร็ว และต่อมาท่านก็แสวงหาการศึกษาในสรรพวิชาด้านต่างๆรวมไปถึงด้านวิปัสสนากรรมฐานซึ่งท่านมีอาจารย์หลายท่าน เช่นท่านเคยเดินทางมาศึกษากรรมฐานที่วัดปากน้ำภาษีเจริญกับหลวงพ่อสด ที่เรียกว่าธรรมกาย ซึ่งเป็นแกนวิชากรรมฐานที่สำคัญ ต่อมาท่านก็ได้ศึกษาวิชากับพระอาจารย์เต่า ซึ่งมีชื่อเสียงมากในสมัยนั้นเกี่ยวกับวิชาหลายประเภท เมื่อท่านได้ศึกษาวิชาต่างๆแล้วท่านก็ได้มาจำพรรษาที่วัดบัลลังก์แห่งนี้ซึ่งเปรียบเสมือนบ้านเกิดเมืองนอนของท่าน หลวงพ่อพยุงท่านยังคงมองเห็นความสำคัญในการศึกษาและการทำนุบำรุงวัดบัลลังก์ ท่านได้พยายามที่จะพัฒนาวัดให้มีความเจริญทั้งด้านการศึกษาและให้เหมาะสมกับเป็นสถานที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชน
ผมเห็นหลวงพ่อกำลัง ก่อสร้างหรือปฏิสังขรณ์โบสถ์อยู่ครับ
ปัจจุบันนี้ก็ ทำเมน ทำหอระฆังทำโบสถ์ เมนก็เสร็จแล้วหอระฆังเสร็จแล้วก็ยังเหลืออีกโบสถ์ยังไม่เสร็จ มณฑปยังไม่เสร็จ พระมหาเจดีย์ยังไม่เสร็จ พระพุทธรูปปางลีลาเสร็จแล้วแต่ยังขาดแท่นแล้วก็มาขุดสระ ประมาณ5 ไร่ ทำเกาะกลางสระทำศาลานี่ก็ยังไม่เสร็จ ก็คิดว่าอีก 2-3 ปีนี้คงจะเสร็จ
โบสถ์ที่หลวงพ่อกำลังทำอยู่นะครับจะเสร็จประมาณเมื่อไหร่ครับ
ก็กะปีหน้าเนี่ยเสร็จ อีกประมาณปีเสร็จ ครับทุกวันนี้ก็ ทำมาได้3 ปีเสร็จแล้วโยมเข้าปีที่4ปีนี้กะว่าปีที่5ก็คงจะเสร็จ
โครงการที่หลวงพ่อตั้งไว้ก็มี สร้างโบสถ์
สร้างโบสถ์เนี่ยสร้าง
วิหาร แล้วก็
วิหารอย่างโยมสร้างมณฑปก่อน
มณฑปนะ
สร้างมณฑปกำลังทำยังไม่เสร็จจนจะเสร็จยังก็คงจะเสร็จพร้อมๆโบสถ์
ครับผม
แล้วก็ทำ พระธาตุ
เจดีย์นะ
เจดีย์บรรจุพระสารีริกธาตุพระพุทธเจ้า ก็คงจะงบไปก็ประมาณ2 ปีหรือ3 ปีเสร็จ
แต่เดิมนั้นที่วัดบัลลังก์แห่งนี้ตามทะเบียนของกรมการศาสนาได้แจ้งไว้ว่า
โครงการนี้หลวงพ่อ ได้
วัดบัลลังก์เป็นวัดที่มีศาลาการเปรียญหนึ่งหลังกุฏิสี่หลังศาลากลางน้ำหนึ่งหลัง มีพระอยู่เพียงไม่กี่รูป นั่นแสดงให้เห็นว่าวัดบัลลังก์แต่เดิมนั้น ในยุคนั้นเป็นเพียงวัดเล็กๆที่ขาดการทำนุบำรุง สภาพรอบข้างของวัดเป็นป่ารกรุงรังพื้นดินขรุขระสัญจรไปมาลำบากเต็มไปด้วยต้นรัง แต่คงมีหลวงพ่อแท่นพระพุทธรูปเก่าแก่ซึ่งเป็นที่เคารพบูชาของบรรดาญาติโยมในละแวกใกล้เคียงที่ต่างมาขอพรและสักการะกันอยู่เป็นประจำด้วยความที่เชื่อว่าสามารถที่จะขอพรได้อย่างสมปรารถนา ต่อมาเมื่อหลวงพ่อพยุงท่านได้มาดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสที่วัดบัลลังก์แห่งนี้เมื่อปีพ.ศ. 2505 ท่านก็ได้เห็นความสำคัญของการสร้างสาธารณประโยชน์มากมายเช่นการซื้อที่ดิน6ไร่เพื่อสร้างโรงเรียน รวมทั้งตั้งทุนการศึกษาสำหรับเด็กเรียนดีแต่ยากจนโครงการอาหารกลางวันเด็ก ดำเนินการสร้างหอสมุดโรงเรียน ทั้งท่านยังมอบหมายให้พระภิกษุที่มีความรู้มาเป็นครูสอนนักเรียน และกิจกรรมทางศาสนารวมไปถึงการให้การศึกษาในการนั่งสมาธิเพื่อจรรโลงจิตใจของเยาวชนให้รู้จักถึงความดีความชั่วและผลกรรม พัฒนาจิตใจในชุมชนด้วยการสร้างสรรค์เยาวชนที่ดี เพื่อจะได้เป็นพลเมืองที่มีคุณภาพของชาติสืบไป แต่ไม่เพียงเท่านั้นที่หลวงพ่อพยุงท่านได้กระทำ ท่านยังคงเห็นถึงความสำคัญของวัดและสถานที่ประกอบพิธีกรรมที่จำเป็นของชุมชน ท่านคงสรรสร้างวัดให้เจริญ
การก่อสร้าง ก็เป็นการสร้างวัตถุสร้างสถานที่อยู่ที่อาศัย ที่พักพิง ของญาติโยมก็ดีของเพื่อนภิกษุสามเณรก็ดี ที่จะได้มา รับ การปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรม และสำหรับญาติโยมที่ จะได้มา รักษาศีลปฏิบัติธรรม กันต่อไปในวันข้างหน้าที่อาตมาทำก็เพื่อมุ่งผลอันนี้ ที่ให้โยมจะได้ มารักษาศีลปฏิบัติธรรมกัน มันเป็นวัตถุชนิดหนึ่ง ส่วนทางวัตถุธรรมนั่นก็อาตมาก็ได้มีการศึกษา พระ ธรรมวินัย ภายในวัด
ครับ
ตั้งแต่ชั้นตรีถึงชั้นเอก ปัจจุบันนี้ก็มี ภิกษุสามเณรทั้งหมดก็26 องค์ เณร3 องค์รวมแล้วก็เป็น29 องค์ส่วนแม่ชีก็ประมาณ20กว่า ทุกวันนี้ก็กำลังเปิดโรงเรียน พุทธศาสนาประจำเสาร์อาทิตย์ให้แก่เยาวชน ธรรมะ เพื่อให้ธรรมะแก่ญาติโยม
มีผู้มาเรียนมากไหมครับ
ก็ประมาณ100 กว่าคน อาตมาเป็นลูกชาวนา มีโยมพ่อชื่อเจิมโยมแม่ชื่อปัน โยมมีลูกด้วยกันทั้งหมด7 คน <coughs> อาตมาเป็นคนที่5ทุกวันนี้ก็ คนที่6ได้เสียชีวิตไปแล้ว นอกนั้นก็อยู่ด้วยกันพร้อม เดิม ก็เป็นลูกชาวนา ช่วย เมื่อโตขึ้นก็ช่วยพ่อแม่ทำนา เมื่อวัยโตขึ้น ครบบวชก็ได้ไปบวชที่วัดหนองหลวง โดยพระครู ศรีคณานุรักษ์วัดดอนบุพารามเป็นอุปัชฌาย์ บวชเมื่อพ.ศ. 94บวชแล้วก็ได้อยู่ที่วัดนี้ชั่วคราว เมื่อพ.ศ. 94ก็ได้ ไปศึกษาธรรมกายอยู่ที่วัดปากน้ำภาษีเจริญ เมื่อใกล้เข้าพรรษาก็มาจำพรรษาที่วัดปู่เจ้าอำเภอศรีประจัน ออกพรรษาแล้วก็ได้กลับมาอยู่ที่นี่ อีกปี พอรุ่งขึ้นก็ไปจำพรรษาอยู่วัดน้ำพุ จังหวัดอ่างทอง ไปศึกษาวิชาต่างๆเมื่อออกพรรษาแล้วก็กลับมาก็ได้มาจำพรรษาอยู่ที่วัดนี้ตลอด
เรื่องราวของหลวงพ่อพยุงแห่งวัดบัลลังก์อำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรี เมื่อสักครู่นี้เป็นเรื่องราวที่หลวงพ่อพยุงท่านได้กลับมาจากการศึกษาและพัฒนาความเจริญให้แก่ชุมชนด้วยการให้การศึกษาแก่เยาวชนด้วยการสร้างโรงเรียน แต่จากวัดบัลลังก์ที่เต็มไปด้วยความทรุดโทรมหลวงพ่อพยุงท่านไม่ได้ละเลยความสำคัญของวัด ท่านได้ดำเนินการก่อสร้างศาลาการเปรียญหลังใหม่ขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2514 เพื่อให้เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมของพุทธศาสนิกชน ต่อมาท่านก็ดำเนินการสร้างรั้วและหอสวดมนต์ขึ้นใหม่ เนื่องจากวัดบัลลังก์เริ่มมีพระสงฆ์มากขึ้นจนไม่สามารถใช้หอสวดมนต์ได้สะดวกท่านจึงต้องสร้างขึ้นถึง4หลัง รวมทั้งท่านยังจัดสร้างซ่อมแซมวิหารที่ประดิษฐานหลวงพ่อแท่นพระพุทธรูปคู่วัดบัลลังก์อันเป็นที่เคารพบูชาของชาวบ้านในละแวกนั้น และต่อมาก็กลายเป็นสถานที่ที่มีผู้คนต่างเดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศมาสักการะบูชาหลวงพ่อแท่นด้วยความศรัทธา อีกทั้งท่านยังเป็นผู้ที่ดับทุกข์สร้างสุขให้แก่บรรดาผู้เดือดร้อน และต่างเดินทางมาสักการะท่านอย่างไม่เว้นว่างแม้แต่วันเดียว ด้วยแรงศรัทธาที่เกิดขึ้นจากความพิจารณาในการปฏิบัติของพระเกจิอาจารย์ท่านนี้ หลังจากที่ท่านได้เข้าสู่ร่มกาสาวพัสเป็นพระภิกษุสงฆ์แล้ว ท่านก็ได้ศึกษาพระธรรมคำสอนจนเป็นถึงครูสอนพระปริยัติธรรม ในช่วงชีวิตของท่านที่เป็นพระสงฆ์นั้น ท่านพยายามปฏิบัติตามกฎระเบียบด้วยความเคร่งครัดและสมถะ ท่านได้สร้างถาวรวัตถุต่างๆในวัด เช่นโบสถ์วิหารจนเป็นที่ล่ำลือในความสวยงาม แต่การก่อสร้างถาวรวัตถุของท่านนั้นใช้เวลาการก่อสร้างที่ยาวนาน เพราะทานศรัทธาของชาวบ้านที่ช่วยเหลือกันอย่างเต็มกำลัง แต่เนื่องจากวัดอยู่ในพื้นที่ที่เรียกว่าชนบทในสมัยก่อนนั้น จึงจำต้องค่อยเป็นค่อยไป แต่คงมีหลวงพ่อแท่น พระพุทธรูปเก่าแก่ ซึ่งเป็นที่เคารพบูชาของบรรดาญาติโยมในละแวกใกล้เคียง ที่ต่างมาขอพรและสักการะกันอยู่เป็นประจำ ต่อมาเมื่อหลวงพ่อพยุงท่านได้มาดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสที่วัดบัลลังก์แห่งนี้เมื่อปีพ.ศ. 2505 โดยท่านหวังที่จะทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ประกอบกับกระทำตนเป็นที่พึ่งแก่สาธุชนที่มีทุกข์ และเมื่อพ้นทุกข์ท่านก็จะให้คำสอนที่ท่านยึดมั่นมาตลอดก็คือโดยเฉพาะการให้อภัยทาน คือการให้อภัยทุกๆคน แม้ว่าเขาจะดุด่าว่ากล่าวก็ให้อภัย จงมองคนทุกคนว่าเป็นคนดี และคำนึงอยู่เสมอว่าโลกและสังขารนั้นไม่แน่นอน แก่งแย่งชิงดีกันถึงจะได้มาก็เอาติดตัวไปด้วยไม่ได้ ต่อมาอีกไม่นานทั้งกุฏิและเมนก็ถูกสร้างขึ้นเรื่อยมาด้วยทานศรัทธาของพุทธศาสนิกชนที่รวมใจกันด้วยความศรัทธาในตัวหลวงพ่อพยุงทำให้ความเจริญต่างๆหลั่งไหลเข้ามาสู่วัดบัลลังก์ จากวัดที่ทรุดโทรมมีถาวรวัตถุไม่กี่ชิ้น ก็กลับกลายเป็นวัดที่มีความเจริญทั้งทางด้านวัตถุและจิตใจของผู้คน ดูช่างเป็นวัดที่เหมาะสมกับการเป็นสถานที่ที่รวมจิตใจชาวพุทธที่หลั่งไหลกันเข้ามาพึ่งใบบุญของหลวงพ่อพยุง บัดนี้ถ้าใครเคยไปที่วัดบัลลังก์ ก็จะเห็นถึงความสวยงามของวัดที่มีความเป็นระเบียบและเป็นศูนย์รวมทางการศึกษาของเยาวชนชาวหนองหญ้าไซ ทำให้ลืมภาพวัดเก่าแก่ทรุดโทรมที่รกรุงรังไปได้ ด้วยเวลาเพียงไม่กี่สิบปี แต่ไม่ว่าหลวงพ่อพยุงท่านจะสร้างสมความดีและสิ่งต่างๆมามากสักเพียงใด หลวงพ่อท่านก็ไม่เคยหยุดหย่อนในภาระการดูแลวัด และการให้คำปรึกษาลดความทุกข์ร้อนที่เดินทางมาหาท่านให้กลับไปด้วยความร่มเย็น จิตใจที่กลัดกลุ้มก็มักจะคลายความทุกข์ด้วยธรรมะที่หลวงพ่อพยุงท่านได้แผ่ให้แก่บรรดาสาธุชนที่มาเคารพสักการะท่าน รวมทั้งพรอันประเสริฐที่หลวงพ่อท่านได้ให้กับบุคคลทุกชั้นวรรณะ ดังที่เราท่านทั่วประเทศจะได้สดับตรับฟังไปพร้อมกันจากหลวงพ่อพยุง วัดบัลลังก์จังหวัดสุพรรณบุรีณบัดนี้ครับ
ขออนุโมทนา ที่คณะช่องห้า ได้มาสัมภาษณ์อาตมา ญาติโยมที่ได้ฟังรายการนี้ ก็ขอให้ญาติโยมทุกคนจงตั้งมั่นอยู่ ในศีลธรรมในคุณธรรม เพื่อชีวิตจะได้เกิดความสุขความเจริญ อยู่ก็เป็นสุขเมื่อละโลกนี้ไปก็จะได้เป็นสุข ชีวิตถ้าอยู่ขาดศีลขาดธรรมก็จะหาความสุขไม่ได้ ขออนุโมทนา ขอขอบคุณ ญาติโยม ที่ได้มาสัมภาษณ์อาตมาวันนี้ ขอให้เกิดความสุขความเจริญ ตลอดจนญาติโยมที่ได้ฟังอยู่ทางบ้าน ที่อาตมาได้ กล่าวไปนี้ ญาติโยมที่ได้ฟังรายการนี้ก็ขอให้ประสบแต่ความสุขความเจริญสิ่งใดตั้งใจสิ่งใดปรารถนาสิ่งนั้นก็ขอให้สำเร็จสมตมโนปฏิทานความปรารถนาทุกประการเถิด